เร็วมากทาวดี่อันห่อแต่ปาลีค่ะจือจ้อจื้อเซนห่อแต่ค่ะเอ่อย่างห่อกันในแตห้องน้ำกันในก็มีตีตาโค่เฮมีไท่ทา,ทาปานเฮตีกตาโคทแหงเฮย่ยงางห่อในตูเ้เซตย่างว่อในป็นตู้เย็นค่ะแล้วก็เป็นตีนอนตีนอนก็ ว่าเริวค่ะเสสิกมาถึงตีนอะนะคะอันขึ้นนึงแน่ๆโต๊ะกูผ่าเจ็นเงินบาทค่ะนะะอันเนี้ย <c oughs> เป็นเจอแซนพอแตกนะคะวะได้ค่ะเป็นประเพลนี้ขามอครับุกนี่าีใช้พาลีเค่นไนะ,ะตีอยู่ครับมาพูดไปเจ้ามาแกเขากาดกินตีเบรคเฟร์แทบค่ะั่นกตีอานอย่างก็ เซเว่น <7. S 2> แต่ซื้อขามุนดีเซเว่นมาค่บ <7. S 1> ะบวกขอนะอร่อยแกหอมหอมอันนี้ก็ผ่าน,นนี่ก็เหมือนข้าวกวดไหแล้วรครึ่งกลางเจ้มเจ๊ม,จมวไว้อันนี้ก็ผ่านอันนี้เป็นมะเป้าเไรไม่ครับอันนี้เป็นลูกชิ้นเมืองเขาค่ะอันนี้ก็ เจใช่ใช nice ่อัไได้อะเจ้าก็ได้ลในเซเว่นของมีเจเจอะคะของมีเจเจในเซเว่นมาหากแวอมัมเหมือนเมื่อค่ะผ่านสรุปผ่าน อันนี้เป็นโยเกิร์ตมัเขาค่ะเก็บด้วยนซ้ลุดออกเนซ่อืมทีซ่เลยก็หวานก็หวานขอซื้อมาติแซ่แวนอืม